ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ ขอนำเสนอ Sweet Heritage ข้าวต้มหัวงอก ขนมมงคลแห่งความยืนยาวของชีวิตไทย ท่ามกลางขนมไทยนานาชนิดที่สะท้อนภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของคนไทยในอดีต มีขนมโบราณชนิดหนึ่งที่อาจไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายนัก แต่แฝงไว้ด้วยความหมายอันลึกซึ้งและเป็นมงคลอย่างยิ่ง ขนมนั้นมีชื่อว่า ข้าวต้มหัวงอก ข้าวต้มหัวงอกเป็นขนมพื้นบ้านของไทยที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ มีลักษณะคล้ายกับข้าวต้มมัด ใช้วัตถุดิบเรียบง่ายได้แก่ ข้าวเหนียว กล้วยน้ำว้า และใบตองสำหรับห่อ จากนั้นนำไปต้มจนสุกด้วยความพิถีพิถัน แตกต่างจากข้าวต้มมัดทั่วไป ตรงที่ไม่ใส่กะทิ และไม่ใส่น้ำตาล สะท้อนความเรียบง่ายและความพอเพียงของวิถีชีวิตไทยในอดีต เมื่อข้าวต้มหัวงอกต้มสุกแล้ว จะนำมาหั่นเป็นชิ้นพอคำ ก่อนรับประทานจะโรยน้ำตาลและมะพร้าวขูดไว้ด้านบน สีขาวของมะพร้าวขูดที่ดูขาวโพลนสะดุดตา นี่เองคือจุดเด่นสำคัญที่ทำให้ขนมชนิดนี้มีชื่อว่าข้าวต้มหัวงอก คนไทยโบราณมองสีขาวของมะพร้าวขูดนี้เปรียบเสมือนผมหงอกของผู้สูงวัย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุยืน ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากในชีวิต จึงเกิดความเชื่อและนัยยะอันเป็นมงคลว่า ผู้ใดได้รับประทานข้าวต้มหัวงอก จะมีอายุมั่นขวัญยืน อยู่ไปจนแก่เฒ่า มีผมงอกตามวัย เป็นการอวยพรให้มีชีวิตยืนยาว มีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุข ด้วยความหมายอันเป็นสิริมงคลนี้ ข้าวต้มหัวงอกจึงมักถูกนำไปใช้ในงานบุญ งานประเพณี หรือมอบให้ผู้ใหญ่เพื่อแสดงความเคารพและความปรารถนาดี ขนมธรรมดาที่ทำจากวัตถุดิบพื้นบ้าน จึงกลายเป็นสื่อกลางแห่งความรัก ความกตัญญู และการส่งต่อคำอวยพรจากคนรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง ข้าวต้มหัวงอกไม่ได้เป็นเพียงอาหารหรือของหวานเท่านั้น แต่เป็นภาพสะท้อนของภูมิปัญญาไทย ที่นำสิ่งใกล้ตัวมาผูกโยงกับความเชื่อและคุณค่าทางจิตใจ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การเรียนรู้ อนุรักษ์ และส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจในความเป็นไทย ในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ขนมไทยโบราณอย่างข้าวต้มหัวงอก ยังคงทำหน้าที่เล่าเรื่องราวของอดีต เตือนใจให้เรามองเห็นคุณค่าของความเรียบง่าย และความหมายงดงามที่ซ่อนอยู่ในวิถีชีวิตไทย